สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อพอครับหัวนาไทยแลนด์เหมือนเดิมคือเก่า มาสะเดิม
แม่มื้อนี่
สะเก่า
เออเออเออ
หมานไป
มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดแต่บ่ทันหมาน
ว่าได้ตายว่าตายอยู่ เขาลงไม่อยู่เลย
ขอลง YouTube
ยูทูบพี่โอยูทูบแล้วกันเหรอ
แหมพ่อใหญ่เจ้าจะได้ลง YouTube
รุ่น อันนี้รุ่นนี้ลากเอาเลยเหรอ
ไอ้แฟชั่นไหม
ยูทูบอะ
แฟชั่นไหมแต่
เรียกจันไม่นี่
อันนี้เซียน
หัวหน้าไทยแลนด์
บ้านเหบ่แตก เซียนบ้านบ่แตก
อันมึงอยู่มันจะมาทายของมึงว่าแล้วว่าเสียง
บางครั้งมีเป็นไดนอนเนาะ
เขาอยู่น้ำหลายบ่ล่ะมื้อเนี่ย
ไปไปเรื่อยๆ
จ้างบ่ได้กลับบ้านโอ้ไปตัดพุ่นติตัดอยู่เฮียนพุ่นติ
นี่แหละ
โอ้วัดไว้ซื่อ
มันเป็นเสียงจริงวะ
เฮ้ยใต้เสาไฟนี่ไม่อยู่ในบ้านเขามาเจออ๋อเถียงนี่แม่ก่อนว่าอีพ่ออีแม่มัน
ว่ามันไม่เวลาใส่หรอว่าเสียงเสียงไป
ฮะๆครับมื้ออื่น
ตัวมันเสือวะ
มันสิมีมันสิมีมูลตัวนี้ไงก็ได้ครับอ่ะมาเบิ่งหมานบ่มือนี้
ป้าอย่างนี้ว่าท่านเทออกเลย
ไปแล้วออกไปแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะเออเขาแล้วเขาแล้ว
จับมือผลงาน
เขาถ่ายรูปเลยเขาต้องถ่ายคู่มุกเลย
เอาเอาขึ้นเนี่ยเอาขึ้นเนี่ยบาดเนี่ย
ไพ่แล้วไพ่แล้ว
เดี๋ยวเบิ้งนะเฮ้ยหน้าเขาเนี่ย
ไปไปเอาลงแหลงแหไปแบบนี้
อีคิวเขาเบิ้งนะ
ได้ครับ
เอาถ่ายละอืม
เอ้ยปลาตะเพียน
นั่น นั่น นั่นคือว่า
อย่างนี้
แม่นบ่ครับท่าน มาใส่ครับ
นอนหลับ
เป็นไงครับมาอยู่บ้านสองมือ
อยากไล่ครับ หนวกหูครับ โมได้เบิดเหลือดเว้น
น้องทั้งแม่หรือพี่น้องทั้งพ่อหนวกหัว
เอา
อัน ฝากติดตามในเด้อหัวหน้าไทยแลนด์ YouTube กด subscribe ให้นะ หัวหน้าไทยไทยแลนด์ ตีกระดิ่งพร้อม ตีกระดิ่งพร้อมเด็ก
โอ้ยระวังมันหลูด้วยจาน
เฮ็ดหยังอีกเลยก็ได้ กดกระดุมพิมพ์รถเสียงไงเนี่ย ติดกระดุมพิมพ์รถ ติดกระดุมพิมพ์รถ
เขาว่านแหเอาปลาทั้งนี้ว่านแหติดกระดุม
ว่ากระดุมส่ง
เดี๋ยวดีเซลแท้ว่างั้น
อ่าฮะถึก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 
อ่า
นี่แหละเดี๋ยวเราสัก
อ่ามาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ
เราสักครู่เราสักครู่
เพิ่นว่าอยู่ในแหนี่แหละเพิ่นว่า
เราสักครู่เราสักครู่ รุ่นสนเข้า
ว่ารุ่นสวนเขาแก้แหขึ้นโคกบ่ รุ่นแก้แหขึ้นโคกว่านแหถือควายหน่อย
สนเข้า
หลานเคยมามื้อนี้บ่ได้เสียเป็นกลมพุ่นบ่
สนเข้าบ่ เพื่อนหน้าตาเป็นตะยันแต่ตื่นแต่นั่นน่ะ
โอ้
อืม
ระวังเงียงปลาดุกนะครับ
จังหวะแล้วก็ข่อยกับบ่กล้า
บ่กล้าลูบแห้งแล้ว
มันต่ำแหใส่ตึกตึงแห้งไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีแห้งที่นั่นอยู่
อาจจะเป็นอาจจะเป็นปลานิ่นใหญ่ก็ได้เด้
อืมแห้ง
ปลานิ่นใหญ่เหลืออยู่หลายตัวอยู่
ต่ำมันกันแห้งกันก็
หลานเคยนี่
อารุ่นครับมันมันทางปุ่นจักเถียงกันยังท่านในบ้านจักเถียงอยู่ปุ่นน่ะ
โอ้กำลัง กำลัง ผูกสาวเล่าเลี้ยงพี่น้องอยู่ ญาติไฟใด อ้วนตัวนึงอ้วน
โอ้ยตัวลงนี่น้ำก็ขึ้นนั่นแหละ
<laughs> พี่ระวิทย์ไปไหนพี่ระวิทย์นะ
นอนหลับพีรวิทย์นอนหลับ อ่าท่านนั้นจอบบอลแล้วครับท่านนั้น
พูดไป
จอบบอลแล้ว
หัวมันกว้าง เราไปเรื่อยเดี๋ยว ปลาดุกบักหลายเลย ปลาดุกแหละอ้วน
เมื่อวานมันคือต่ำแห้งอยู่บ่หันไหม
จอบอะไรนั่นจอบอะไร จอบอะไร
จอบบอสจอบบอส เดี๋ยวจะเฝ้าคุณแหคุณมาท่านจะเฝ้า
ก็มันจับฟัน
เดี๋ยวไปเบิ่งทางปุ่นครับ ไปเบิ่งฝีมือวานแหของนางนี่กันอ่า
เอาได้ได้ประคอให้กลมเลยเดี๋ยวเนี่ย เชื่อว่าข่อยบ้านแตกบ่ได้อยู่จะไม่ปะนี่
เอาล่างรวยๆลงมาแล้วพุ่นน่ะ <laughs> พุ่นน่ะล่างรวยๆลงมาแล้วพุ่นน่ะ ท่านผู้ชมอ่ะ
หาแล้ววะ ได้ยินอ่ะดิ เอาไป
ไปเด้อ
บ่ต่อคนละทางตัวตัวไปขับรถมา คนละมุมเลย
เอาพร้อม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
โอ้ มันคือวานจอบยังดีแถว
เออซ้ำวานอยู่หมองซ้ำวานอยู่หมองลงป่าว่าว่านแหกวมกันนี่ไหม
ตามเลยปึ๊กปักเลยบัด
เดี๋ยวเขียวขึ้นน้ำคุ้มเครื่องเนาะ
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว นี่ลานี่ลามองมันแมนน่ะ
เอาแล้วบัดนี้ ของแท้บัดนี้ เอ้ยมันมาบ่ครบคนเนาะ
โอ้ยปลารถดอกนี่ฮะ ปลารถดิ
ปลาดุกปลาตะเพียนปลานิลปลานิลวันนี้รุ่นหน่อยครับต้องเจอรุ่นใหญ่ บ่เป็นด้วยครับเนี่ยวันนี้
ตามเราคุณ
ให้เจ้าที่ข่อย
โอ้ ได้ยกยกตัวปลาโชว์นะครับ ปลา
ทดสอบทดสอบ
กำหัวพอเห็นหางเลย
ปลาคักๆกันเนี่ยปลาแน่นอน
เอาหมดแล้วปะเนี่ยหมดเอาหยัง แม่ น้ำ น้ำเพียงเอิกนี่จังหมุดเอาหยังเนาะ
โอ้น้ำกันแล้วครับ เอาเบิ้ง
เพีย โชว์นะครับโชว์นะ เออ
แน่น้ำก็ได้
พุ่นพุ่น อ่าสุดยอดสุดยอด
โอ้ มุดตังว่าหาได้ที่จังไดตัวนี้
บานบานอ้อมสาผมยังพอตัวหนึ่ง
ฮะบ่แม่น ของก็บ้านนี่ล่ะ
เราสิจีเนาะ
ฮะ
เราไปความเรียนแต่แจ๊ก อันนี้ของเรา
ว่าปานนี้ไงวะยังวะเดี๋ยว
ยังเงินฟานมาถือมันซื้อ
เจ้า
มันน้ำไหล
เห็นตัวปลาเรามีความรู้สึกยังไงครับ
เห็นมา
เป็นตัวไปไม่ค่อยรู้สึกว่ามันบ่ไหล
<laughs> มันบ่คือตอนมึงงานบวชเนาะ
เลี้ยงตัวเดียวนึง
ไปไปตั้งคุณ
โอ้ยมันมันบ่พอหัวอาหาร
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ใช่ไหมครับ
แมน ส่วนเสียดายนี่ฝีมือบักคักได้นี่
ปีหน้าจังปีปีใหม่จังพอกัน เหมือนตามาแล้ว
ตามไข่ตัวนี้
เส้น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 หลายเส้นอยู่
เอา
เส้นหลายเส้นหลังเมาตึงแหถือมัน เมาตึงแห
บ่ได้มาเอากินน้ำต้มบักตูมซื่อ
น้ำจะมา
มาหาละตา
พี่น้องหลายพี่น้องหลายมาเทียนมาได้เดี๋ยวไปหมดละ เอาไปอยู่หรอก อยู่กับป้ากับลุงเขา
ผมมีเบียร์ให้ตาเด้อบัดนี้จุเนี่ย
ก็เหล่าได้ดิ
มีแต่เหล่านี่
เนี่ยปลาซิวนานะปลาซิวนะป้อนขึ้นนายจง
ๆหลายโหดปลาซิว
แพรแพรดีแท้วะคุณอ่ะ
กับกุ้ง
ได้ได้ได้บ่ซิวอ่ะปลาซิวอ่ะ
บ่ทันได้กลางตัวปลาไหม
มื้อนั้นนะหมกนะมันดีดี
เว้ยก็คือบ่เอามากลางไงนิ้ว
คุณอ่ะปลาซิวไหม
ตำเฮียข่อยที่
มันหยังอ่ะ
ปลายังบุญ
ปลานิดหน่อย
ซิ่วกับเสียซื้อกันแล้ว
อยากติดกันได้
เอาว่าไปตึกไปตึกสาปลาดุกหลังบ้านวะ
ไปตึกคุณอยู่
ไปโย่อย่าไปโย่ เป้า
มันน้ำไหลแล้ว
เอาตา
มาเดี๋ยวมาพุ่นนะพวกนี้เห็นอย่างนอกกันนะ
มาไป
เอาแล้วคือบ่ลงมา
ที่รถเบิ่งได้วางเดี๋ยว
หาหกมาไปหาหกบอกหาหกมา
เอาหาหกมา
หาหกกี่ที่วะ
หาหกกี่ที่เดี๋ยว
วะ
กี่ทีบ่ต้องมาเด้อ
หาหกแกในเสือเหล่าวะ
เหล็กเออโอ้ยอย่าง เกียดปะนี่ตำข่อยตึงเลย
อ่ามาแล้ว ได้ปลานิน
ตัว
โอ้ยไอ้อย่างตัวหนึ่ง
สองตัว
เขาข่อยคือหมุดแต่คือบ่หมุดมาหันมองเดียวกันนะมันเลิกโพดแม่นบ่หมุดบ่ได้
ปลาตะเพียน
เอาไว้
มาแล้วหนึ่งตัวโอ้ยปลานิ้นแม่แม่บักใหญ่เลยโอ้ยไปซะ
ป่านนี้เราเบาคืน
เอาขึ้นรถเอาลงเอาขึ้นเลย
เอาคืนเราลงก็เก่า
บ่เอาไว้ขึ้นหาจะได้
นี่ครับผลงานฝีมือ จะพอคำคลิปต่อไปครับสิไป
กินว่าง
บ้านสาหลังบ้านอีกอยู่ ขอบคุณและสวัสดีครับฝากติดตามน้ำเนยเด้อ
แย่ไปรถแย่นอก